ในคลิปที่แล้วเราได้ไปรู้จักกับดาวยักษ์อย่าง UY Scuti และ VY Canis Majoris กันไปแล้ว ดาวทั้งสองดวงนี้มีขนาดใหญ่โตมหึมาจนเราแทบจินตนาการไม่ออก แต่ว่ารู้ไหมว่าในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลยังมีดาวที่ใหญ่กว่านั้นอีก นั่นก็คือ Stephenson 2-18 ดาวที่ถูกจัดอันดับเป็นว่า ดาวที่ใหญ่ที่สุดที่มนุษย์เคยค้นพบมาจนถึงปัจจุบัน ดาวดวงนี้ใหญ่ขนาดไหนเหรอ ถ้าเอาไปแทนที่ดวงอาทิตย์ของเรา พื้นผิวของมันจะขยายออกไปไกลเกินกว่าวงโคจรของดาวเสาร์เสียอีก ใช่ครับ เกินดาวเสาร์ไม่ใช่แค่ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร หรือดาวพฤหัสบดี แต่เกินไปถึงดาวเสาร์ด้วย ลองจินตนาการดูสิว่ามันใหญ่แค่ไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงดาวยักษ์ใหญ่ดวงนี้กันว่ามันคืออะไร อยู่ที่ไหน ทำไมถึงใหญ่ขนาดนี้ และอนาคตของมันจะเป็นอย่างไร
Stephenson 2218 เป็นดาวที่อยู่ห่างไกลจากโลกของเราไปถึง 18,900 ปีแสง มันตั้งอยู่ในกลุ่มดาว Scutum หรือที่เราเรียกกันว่ากลุ่มดาวโล่ ซึ่งเป็นกลุ่มดาวเล็กๆที่อยู่ใกล้กับศูนย์กลางกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรา แต่ที่น่าสนใจกว่านั้น คือมันไม่ได้อยู่คนเดียว Stephenson 2218 เป็นสมาชิกของกระจุกดาวที่ชื่อว่า Stephenson 2 ซึ่งเป็นกระจุกดาวเปิดที่มีความพิเศษมาก เพราะว่ามันเป็นกระจุกดาวที่มีดาวยักษ์แดงมากที่สุดที่เราเคยพบ ในกระจุกดาวนี้มีดาวยักษ์แดงอยู่อย่างน้อย 26 ดวง ซึ่งทำให้นักดาราศาสตร์ตื่นเต้นมาก เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการศึกษาดาวขนาดใหญ่ในช่วงท้ายของชีวิต กระจุกดาวนี้มีอายุประมาณ 14-20 ล้านปี ซึ่งฟังดูเก่ามากสำหรับเรา แต่สำหรับมาตรฐานของจักรวาลแล้ว มันยังค่อนข้างเด็กอยู่เลย เพราะดาวอายุยืนหลายพันล้านปี ที่มันยังเด็กแบบนี้แต่มีดาวยักษ์แดงเยอะ นั่นบอกอะไรเราบางอย่าง นั่นก็คือดาวในกระจุกนี้เกิดมาพร้อมกันและมีมวลมากๆ พวกมันจึงวิวัฒนาการเร็วมาก และกำลังใกล้จุดจบของชีวิตแล้วในเวลาเพียงไม่กี่สิบล้านปี
มาถึงจุดที่น่าสนใจที่สุดกันแล้วครับ นั่นก็คือขนาดของ Stephenson 2-18 ดาวดวงนี้มีรัศมีประมาณ 2,150 เท่าของดวงอาทิตย์ ซึ่งบางการวัดบอกว่าอาจสูงถึง 2,158 เท่าเลยทีเดียว เมื่อเปรียบเทียบกับ UY Scuti ที่เรามีรัศมีประมาณ 1,700 เท่าของดวงอาทิตย์ และ VY Canis Majoris ที่มีรัศมีประมาณ 1,420 เท่า ก็จะเห็นได้ว่า Stephenson 2-18 ใหญ่กว่าอย่างชัดเจน ลองนึกภาพง่ายๆแบบนี้ดูนะครับ ถ้าเราเอาดวงอาทิตย์ออกจากระบบสุริยะของเรา แล้วเอา Stephenson 2-18 มาวางแทนที่ พื้นผิวของมันจะกินพื้นที่ไปถึงไหน หรือมันจะกลืนดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร และดาวพฤหัสบดีไปหมด และยังขยายออกไปไกลเกินกว่าวงโคจรของดาวเสาร์อีกด้วย นั่นหมายความว่าถ้าเรายืนอยู่บนดาวเสาร์ เราจะอยู่ภายในดาวดวงนี้เลย เมื่อพูดถึงปริมาตรมันยิ่งทำให้เราตะลึงไปอีก Stephenson 2-18 มีปริมาตรใหญ่กว่าดวงอาทิตย์มากกว่า 10,000 พันล้านเท่า ลองนึกภาพว่าเราต้องเอาดวงอาทิตย์มาวางเรียงกันกว่า 10,000 พันล้านดวง ถึงจะเท่ากับดาวดวงเดียว มันใหญ่มากจนสมองเราแทบจะประมวลผลไม่ทัน แต่ที่น่าแปลกใจคือ แม้ว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ มวลของมันกลับไม่ได้มากอย่างที่คิด มันมีมวลประมาณ 12 ถึง 16 เท่าของดวงอาทิตย์เท่านั้น ทำไมหรือ นั่นเป็นเพราะว่าความหนาแน่นของมันต่ำมากๆ บรรยากาศชั้นนอกของมัน บางและโปร่งจนนักดาราศาสตร์บางคนเรียกมันว่าเหมือนกับสุญญากาศร้อน มากกว่าจะเป็นก๊าซที่เรารู้จัก ลองเปรียบเทียบกับอากาศที่เราหายใจอยู่ที่พื้นโลก อากาศโลกมีความหนาแน่นสูงกว่าบรรยากาศชั้นนอกของ Stephenson 2-18 เป็นล้านล้านเท่าเลยทีเดียว
คำถามที่หลายคนอยากรู้คือทำไมดาวดวงนี้ถึงใหญ่ได้ขนาดนี้ เรื่องราวของมันเริ่มต้นเมื่อหลายสิบล้านปีก่อน Stephenson 2-18 เกิดมาเป็นดาวที่มีมวลมากตั้งแต่แรก ดาวที่มีมวลมากจะมีแรงโน้มถ่วงที่รุนแรง ซึ่งทำให้แกนกลางของมันมีความดันและอุณหภูมิสูงมาก การเผาไหม้เชื้อเพลิงนิวเคลียร์ในแกนกลางจึงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรง ในช่วงแรกของชีวิต มันเป็นดาวที่ร้อนและสว่างมาก เผาไหม้ไฮโดรเจนในแกนกลางอย่างบ้าคลั่ง แต่เมื่อไฮโดรเจนในแกนกลางหมดลง มันก็เริ่มเผาไหม้ฮีเลียม และก็องค์ประกอบที่หนักขึ้นเรื่อยๆ เมื่อการเผาไหม้เกิดขึ้นในชั้นต่างๆ ของดาว ความดันจากการเผาไหม้นี้ผลักดันชั้นนอกของดาวให้ขยายตัวออกไป
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับดาวที่มีมวลมาก เมื่อมันแก่ตัวลง มันจะกลายเป็นดาวยักษ์แดง ขยายตัวออกไปอย่างมหาศาล แต่พื้นผิวของมันเย็นลง จึงดูเป็นสีแดง อุณหภูมิพื้นผิวของ Stephenson 218 อยู่ที่ประมาณ 3,200 เคลวิน หรือประมาณ 2,927 องศาเซลเซียส เย็นกว่าดวงอาทิตย์ที่มีอุณหภูมิพื้นผิวประมาณ 5,500 เคลวิน แต่อย่าลืมนะครับว่ามันยังคงร้อนมากเมื่อเทียบกับมาตรฐานของเรา แม้ว่าพื้นผิวจะเย็นลง แต่ความสว่างของมันกลับสูงมากเพราะขนาดที่ใหญ่โตมโหฬาร มันสว่างกว่าดวงอาทิตย์หลายแสนเท่า นักดาราศาสตร์ประมาณการว่ามันสว่างประมาณ 440,000 เท่าของดวงอาทิตย์ แสงทั้งหมดนี้มาจากพื้นที่พื้นผิวที่กว้างใหญ่ไพศาลของมัน
การศึกษา Stephenson 2-18 ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ดาวดวงนี้อยู่ไกลจากเรามากถึง 18,900 ปีแสง และที่แย่กว่านั้นคือ มันอยู่ในทิศทางที่มีฝุ่น และก๊าซในกาแล็กซีเราบดบังมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันอยู่ใกล้ระนาบของกาแล็กซีฟางช้างเผือก ซึ่งเป็นบริเวณที่มีฝุ่นหนาแน่นที่สุด ฝุ่นเหล่านี้ดูดกลืนแสงที่มองเห็นได้ของดาวทำให้เรามองเห็นมันได้ยาก นักดาราศาสตร์จึงต้องใช้กล้องโทรทรรศน์อินฟราเรดในการสังเกตมัน เพราะแสงอินฟราเรดสามารถทะลุผ่านฝุ่นได้ดีกว่าแสงที่มองเห็นได้ แต่แม้จะใช้อินฟราเรดแล้ว การวัดขนาดที่แม่นยำก็ยังเป็นเรื่องท้าทาย
ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือขอบของดาวดวงนี้ไม่ได้คมชัดเหมือนดาวที่เล็กกว่า บรรยากาศของมันกระจายตัวออกไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปทำให้ยากที่จะบอกว่าดาวจบที่ตรงไหน และอวกาศเริ่มต้นที่ตรงไหน นี่คือสาเหตุที่การวัดขนาดของดาวยักษ์แดงมักจะมีความคลาดเคลื่อนสูงสำหรับ Stephenson 2-18 ความคลาดเคลื่อนในการวัดอยู่ที่ประมาณบวกลบ 192 รัศมีดวงอาทิตย์ ซึ่งฟังดูเยอะมากเมื่อเทียบกับดาวปกติ แต่เมื่อเทียบกับขนาดของมันแล้ว มันยังถือว่าเป็นการวัดที่ค่อนข้างแม่นยำอยู่ นอกจากนี้ดาวดวงนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันกำลังสูญเสียมวลอย่างรวดเร็วผ่านลมดาวฤกษ์ยี ซึ่งเป็นกระแสของอนุภาคที่พัดออกจากพื้นผิวของดาว การสูญเสียมวลนี้ทำให้ขนาดของดาวอาจเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเวลาผ่านไป แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะช้ามากเมื่อเทียบกับช่วงชีวิตของมนุษย์แล้ว แต่ในมาตราเวลาของจักรวาลแล้ว มันเกิดขึ้นค่อนข้างเร็ว
ลองจินตนาการกันสนุกๆว่า ถ้ามีดาวเคราะห์โคจรรอบ Stephenson 218 และถ้ามีสิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์นั้น ชีวิตของพวกมันจะเป็นอย่างไร แน่นอนว่าในความเป็นจริงแล้ว น่าจะไม่มีชีวิตอยู่ได้บนดาวเคราะห์ของดาวยักษ์แดง เพราะมันร้อนเกินไป แต่ลองนึกเล่นๆดูก็สนุกดี ท้องฟ้าบนดาวเคราะห์นั้นจะไม่มีสีน้ำเงินแบบที่เราเห็นบนโลก มันจะเป็นสีแดงส้มครึ้มตลอดเวลา เพราะดาวแม่ของพวกมันเป็นดาวยักษ์แดง แสงที่ส่องมาส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงแสงสีแดงและอินฟราเรด ถ้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้า พวกมันจะเห็นดาวดวงยักษ์ที่ครอบงำท้องฟ้าเกือบทั้งหมด
ขึ้นอยู่กับว่าดาวเคราะห์อยู่ห่างจากดาวแค่ไหน ถ้าอยู่ในระยะที่ยังได้รับความอบอุ่นพอสมควร ดาวแม่จะดูใหญ่มากๆในท้องฟ้า อาจใหญ่เท่าฝ่ามือที่ยื่นแขนเหยียดเลยก็ได้ ทุกอย่างบนดาวเคราะห์นั้นจะถูกย้อมด้วยแสงสีแดงอมส้ม แม้แต่เมฆในท้องฟ้าก็จะเป็นสีแดง น้ำในทะเลก็จะสะท้อนแสงสีแดง มันจะเป็นโลกที่แปลกประหลาดมากสำหรับเรา และเพราะดาวนี้ใหญ่มาก การโคจรของดาวเคราะห์รอบมันก็จะแตกต่างออกไป ถ้าอยู่ในระยะที่เหมาะสม วงโคจรจะกว้างมากกว่าวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์หลายเท่า 1 ปีบนดาวเคราะห์นั้นอาจยาวเป็นพันๆวันของโลกเลยก็ได้
มาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดกันแล้ว นั่นก็คืออนาคตของดาวดวงนี้ Stephenson 2-18 กำลังอยู่ในช่วงท้ายของชีวิตแล้ว แม้ว่ามันจะเกิดมาเมื่อไม่นานนักในมาตราเวลาของจักรวาล แต่เพราะมันมีมวลมาก มันจึงเผาไหม้เชื้อเพลิงอย่างรวดเร็ว ดาวที่มีมวลมากจะมีอายุสั้นขณะที่ดวงอาทิตย์ของเรา จะมีชีวิตอยู่ได้ประมาณ 10,000 ล้านปี ดาวเหมือน Stephenson 2-18 อาจมีอายุเพียง 10-20 ล้านปีเท่านั้น ตอนนี้มันกำลังเผาไหม้องค์ประกอบที่หนักขึ้นเรื่อยๆ ในแกนกลาง จากไฮโดรเจนไปเป็นฮีเลียม จากฮีเลียมไปเป็นคาร์บอน จากคาร์บอนไปเป็นออกซิเจน นีออน แมกนีเซียม ซิลิคอน และท้ายที่สุดก็จะเผาไหม้จนได้เหล็ก เมื่อแกนกลางเต็มไปด้วยเหล็ก เกณฑ์เข้าจบแล้ว ทำไมเหรอ นั่นเป็นเพราะการเผาไหม้เหล็กไม่ได้ปล่อยพลังงานออกมา กลับกินพลังงานเข้าไปอีก ดังนั้น เมื่อแกนกลางกลายเป็นเหล็ก ไม่มีอะไรมาหนุนก้าวไว้ได้อีกต่อไป แรงโน้มถ่วงจะชนะ แกนกลางจะยุบตัวลงอย่างฉับพลัน ในเวลาเพียงไม่กี่วินาที แกนกลางจะถูกบีบอัดจนแน่นมาก อุณหภูมิและความดันจะพุ่งสูงขึ้นอย่างน่าเหลือเชื่อ
แล้วก็เกิดสิ่งที่ตระการตาที่สุดในจักรวาล นั่นก็คือซูเปอร์โนวา การระเบิดที่รุนแรงที่สุดที่เราเคยรู้จัก ชั้นนอกของดาวจะถูกพัดออกไปด้วยความเร็วหลายพันกิโลเมตรต่อวินาที ปล่อยพลังงานออกมามากมายจนมันสว่างกว่ากาแล็กซี่ทั้งใบเลยก็มี ในช่วงเวลาสั้นๆที่มันระเบิด Stephenson 2-18 จะสว่างกว่าดาวทั้งหมดในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกรวมกันอีก หลังจากการระเบิดสิ่งที่เหลืออยู่ตรงกลาง จะแล้วแต่มวลของแกนกลาง ถ้ามวลแกนกลางมากพอ มันจะยุบตัวลงจนกลายเป็นหลุมดำ ซึ่งเป็นวัตถุที่มีแรงโน้มถ่วงแรงจนแม้แต่แสงก็หนีออกมาไม่ได้ ถ้ามวลไม่มากพอ มันอาจจะกลายเป็นดาวนิวตรอน ซึ่งเป็นวัตถุที่หนาแน่นมากจนช้อนชาหนึ่งช้อนของมัน มีมวลเท่ากับภูเขาทั้งลูก สำหรับ Stephenson 2-18 นักดาราศาสตร์คาดว่ามันมีโอกาสสูงที่จะกลายเป็นหลุมดำ เพราะมันมีมวลมากพอ เมื่อมันระเบิดเป็นซูเปอร์โนวา มันจะปล่อยคลื่นกระแทก ก๊าซและธาตุต่างๆ ออกไปในอวกาศโดยรอบ ธาตุเหล่านี้จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเนบิวลา ซึ่งเป็นที่ที่ดาวดวงใหม่จะเกิดขึ้นในอนาคต นั่นหมายความว่าธาตุที่สร้างขึ้นภายใน Stephenson 2-18 จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของดาวรุ่นต่อไป และอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของดาวเคราะห์หรือแม้แต่กระทั่งสิ่งมีชีวิตในอนาคตอีกหลายพันล้านปีข้างหน้า
Stephenson 2018 สอนอะไรเราบางอย่างที่สำคัญมาก มันทำให้เรารู้ว่าจักรวาลนี้กว้างใหญ่และน่าทึ่งเหลือเกิน กว่าที่เราจะจินตนาการได้ เราคิดว่าดวงอาทิตย์ใหญ่แล้ว แต่เมื่อเทียบกับ Stephenson 2018 แล้ว ดวงอาทิตย์ของเราก็เหมือนเม็ดทรายบนชายหาด มันยังเตือนเราด้วยว่าทุกอย่างในจักรวาลนี้มีวงจร เกิด เจริญเติบโต แก่ตัว และตาย แม้แต่ดาวที่ใหญ่โตและสง่างามที่สุดก็ยังหนีไม่พ้นชะตากรรมนี้ แต่ความตายของดาวไม่ใช่จุดจบ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ ถ้าคุณหลงใหลในเรื่องราววิทยาศาสตร์ และความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด อย่าลืมกดติดตามเรานะครับ